โอ้ นานมาก นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะลองลองดูมันก็ต้องการคอมเมนต์นะมันสำคัญเลยนะ สวัสดีมากๆเลยค่ะ ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะ รัตนาโสภีก็บอกว่าสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ค่ะก็วันก็สวัสดีด้วยใช่ค่ะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนาลีนะคะ สองทุ่มหรือยังคะ มันจะได้ลงไลฟ์ พี่สวัสดีนะคะสองดวงตาจ้าไปไหนแล้วก็วันนี้นะคะ พี่คะแนนขึ้นเยอะแล้วเมื่อคืน คุณแม่นุชสบายนี่นะคะไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนเลยนะคะ ไม่ได้ไปดูไม่ได้ดูคลิปด้วยมั้ง การนะคะวันนี้นะคะ อ่าบัมพี่บุญคำนะคะสวัสดีค่ะพี่บุญคำนะคะ ก็เมื่อกี้เข้าไป บ้านนอกบ้านนานี่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะคะ เอ่อคนต่างจังหวัดเนี่ยคือเขาเก่งนะคะเขาเก่งมากๆเลยมันไม่เป็นคุณครูเหมือนสองคนเลยนะคะคุณครูใจก็เป็นเอ่อเป็นคุณครูเหมือนกันนะคะ อ่าคุณสวัสดีจ้าน้องวันค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำชูน้ำใจสวัสดีค่ะนะคะ ก็น่าจะมาวันนี้วันแรกนะคะคุณลินะคะใช่ไหมคะก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณลิวันเจอที่ไหนนะ ตัดตอนสองโมงนะช่วงช่วงเย็น กำลังง่วงโง <laughs> ก็นั่งง่วงละตีตื่นแต่ตีสามคุณรัตนาเอ่อคุณสามารถน้องลิเอาน้องลินะคะ นะคะ น้องลิ รีบมาส่งกำลังใจและพลังบวกค่ะค่ะขอบคุณนะพี่ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้ กำลังใจกันนะแล้วก็มาช่วยกันนะคะ พี่ว่าเนาะพวกน้องเก่งกว่าพี่ด้วยซ้ำนะคะ พี่เพิ่งมาเรียนรู้ตรงนี้แต่ว่า เอ่อคุณเล่บอกว่าสวัสดีนะคะกนกคุณกนกกรหาพิทักษ์นะคะสวัสดีค่ะคุณกนกกรนะคะ เอ่อคุณกนกนะคะ ก็ไม่เป็นไรวันไหนว่างก็นะคะ คุณรัตนาโสภีบอกเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะคุณนันทวันก็ไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะคุณนันทวันคุณนันทวันก็บ่ายสองบ่ายบ่ายบ่ายโมงครึ่งขึ้นหลายไลฟ์นะคะบางครั้งมันก็ไม่รู้นะว่าชื่อต้นไม้ชื่ออะไรแต่ก็ลง หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีนะคะ กับสามดวงตานะคะ คุณกนกกรก็ตอบกับคุณรัตนานะคะบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ กล้องหน่อยนะคะก็อย่างนี้นะ อ่าก็เชิญ เมื่อคืนก็ได้ขึ้นกล้องกับน้องนะคะเอ่อได้เข้ากล้องกับน้องที่อ่ะนะครับคุณรัตนานะคะ อ่าคุณสิริพงษ์ทักทายคุณรัตนานะคะ บอกว่าสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ นั่งพักก่อนนะคะวันนี้นะคะนั่งพักใกล้หายเหนื่อยก่อนนะมาเหนื่อยมากเลยกับพี่ยาย่าแล้วก็คุณสิริพงษ์นะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะนะคะ อ่า วสันต์นะคะวสันต์ยังอยู่ใช่ไหมคะ ไอ้ตรงนี้มันปุ่มอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่อยากแตะต้องกลัว ต้องมาช่วงไลฟ์ ก็วันนี้มันก็ต้องสะสมเวลาด้วยกันนะคะ นะคะทุกคนก็ ตอนนี้ก็ ก็ ไว้ในบ้าน สวยสวยเขาเขาเพราะว่าไม้ไม้พวกนี้เนี่ยคือ คุณรัตนาเอาทานข้าวเลยใช่ไหมวันนี้ก็ มากเลยกับพี่ยาย่าแล้วก็คุณสิริพงษ์นะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะนะคะ อ่า วสันต์นะคะวสันต์ยังอยู่ใช่ไหมคะเยอะแยะเลยมะละกอมีมะละกอก็ไป เอามะละกอมากินได้นะ มะละกอเนี่ย ก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นการดีนะคะธรรมดาเลยนะคะเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันนะคะ เอ่อเขาล่องหน่อยนะคะก็อย่างนี้นะ อ่าก็เชิญ เมื่อคืนก็ได้ขึ้นกล้องกับน้องนะคะเอ่อได้เข้ากล้องกับน้องที่ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเลยนะคะ เอ่อ ถ้าไม่มีคอมเมนต์เนี่ยผ่านมันผ่านจริงนะคะแต่ว่าช้าช้าพอช้าสองเดือนก็ อร่อยข้าวข้าวเหนียวจริงๆวันวันชอบกินข้าวเหนียวข้าวหลามนะคะข้าวหลามแบบว่า ย่างนะคะอร่อย บางครั้งมันก็ไม่รู้นะว่าชื่อต้นไม้ชื่ออะไรแต่ก็ลง หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่าวันนี้ก็คะแนนขึ้นเยอะหน่อยนะคะครูคุณครูนะคะต้องหาเพื่อนแบบที่คุยกันหลังบ้านใช่ไหม อืม ไปนะพูดไปนะคะแต่จริงๆนะ ถ้าทำแบบนั้นนะจริงๆ อ่าคุณสามารถบอกจับมือกัน เดียวใช่ไหม เมื่อเช้ามันก็มันก็ไม่เห็นนะมันไปมันไปหนุ่มๆไปก็เจอ ขึ้นทางสตอรี่ ดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันในวันนี้นะคะ นะคะเอ่อคุณสามาจันธรรมนะคะแล้วก็ อ๋อ ขอคุณตอนนี้กี่โมงกี่ทุ่มแล้วคะตอนนี้พี่พี่ยาย่าบอกวันหน่อยได้ไหม แม่นุชนะคะก็มีอะไรพูดได้นะคะ อ่านหรือเปล่านะ ถ้าไม่ ไม่ ภายในสองเดือนจะเสร็จนะ ก็ขอให้ สู้ๆกันไปนะคะชมนะคะคุณกนกกรตอบกับคุณสามานะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณรัตนาตอบกับคุณสามาเพิ่มพลังบวกเป็นนาฬิกาปลุกนั่นโทรศัพท์มันปลุก อีกเครื่องหนึ่งดูไม่ได้ไม่รู้ทำไมมันน่าจะน้องมีค่ะคุณพี่นาลีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสมพรเย็นใจนะคือคุณน้องโซดานะ คุณสมพรก็เย็นใจก็บอกสวัสดีค่ะแม่ ไปดู น้ำหน่อย มีเอ่อ ท่านที่จบแล้วก็ สองสามคนเนี่ยก็คือทุกคนก็ก็รอรอตรวจสอบก็คือใกล้ อ่าตอนนี้สองทุ่มห้านาทีนะคะ วันก็อย่างที่บอกกันเขาก็พยายามเรียนมาตั้งเยอะนะคะเราจะมาบอกว่าเรามาถึงก็วันเดียวรู้เรื่องก็ไม่ได้นะ นะช่วยเพื่อนกัน ก็จะได้ไปกันได้ ไม่น่าสิพอพอไม่มีพอไม่มีเพื่อนมาเนี่ยคือ ไม่รู้ อ่าคุณนาลีก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณเอ่อ คุณนาเอ่อคุณนาลีบอกว่าสวัสดีนะคะ ต่อต่อค่ะ แป๊บเมื่อกี้นะคะ เอ่อนะคะก็ไม่ได้ไปหลายวันแล้วเหมือนกันกับบ้านคุณลีนะ ไปฟังเพลงบ้านคุณลีนะ ผิดกฎหรือเปล่านะ เอ่อ บนปวกอะไรเงี้ยอ่ะ บางบางคลิปมันก็ถ้าเกิดได้นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสมคิดก็บอกว่าสวัสดีค่ะจริงแล้วไม่ใช่แล้วมันต้องมีเวลาให้เขาส่วนหนึ่งเลยนะ มันต้องแบ่งให้เขาเลยนะ